น้ำนมน้อยทำยังไงดี อยากรู้คลิปนี้พิมมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรพิมพ์ พิมพ์ขวัญ บุจิพิมลค่ะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะเผชิญกับปัญหาน้ำนมน้อยกันเยอะเลยค่ะ ไม่รู้จะถามใคร วันนี้นะคะ แม่พิมพ์มีคำตอบให้สำหรับคนที่น้ำนมน้อยค่ะหนึ่งเลยนะคะ คุณแม่ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เต็มที่ค่ะ แล้วก็ทำจิตใจให้สบายด้วยนะคะสองนะคะ ทานอาหารให้หลากหลาย และก็ครบห้าหมู่จะช่วยทำให้ปัญหาน้ำนมเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่ที่ให้น้ำนมลูกนะคะ ควรทานสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนค่ะ เมื่อทานเข้าไปนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอบอุ่นเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ และทำให้มีน้ำนมมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ควรให้ลูกของเราเนี่ยดูดจากเต้านมของเราให้บ่อยแล้วก็นานยิ่งขึ้นค่ะ อย่างน้อยนะคะสักแปดครั้งต่อวันนะคะกำลังดีเลย ต่อมานะคะ แนะนำว่าควรนวดเต้านมนะคะ ด้วยผ้าอุ่นๆ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก่อนให้นมจะช่วยให้คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมน้อยกลายเป็นคนที่มีน้ำนมเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ปั๊มนมออกง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ คืออาหารเสริมเพิ่มน้ำนมค่ะ อันนี้สามารถช่วยได้จริงค่ะ พิมพ์ confirm เลยนะคะ สิ่งที่พิมพ์จะดูเลยคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ สะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็เน้นสารสกัดจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่ๆทั้งหลายก็สามารถมีน้ำนมที่เพียงพอให้กับลูกน้อยของเราได้ทานได้ยาวๆแล้วล่ะค่ะ